เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าเจ้าแม่กระบะนะคะ วันนี้เราเอาสองคันมา battle กันอีกแล้วนะคะ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus แล้วก็ Nissan Navara Black Edition ตัว อี แอล ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ซึ่งสองคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาไม่ต่างกันเยอะนะคะ ออปชั่นต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ความคุ้มค่านะคะ บอกเลยว่าไม่ต่างกันนะคะหนึ่งนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะเริ่มต้นจากเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ คันนี้ได้โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ซึ่งเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ ฟังก์ชันเยอะกว่าตัว E ธรรมดานิดนึง ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรนะคะ ซึ่งคันนี้น้องจ๊ะจ๋าได้รีวิวเดี่ยวลงไปดูแล้วนะคะ ใครอยากได้ดูรายละเอียดแบบชัดเจนก็เข้าไปดูได้นะคะ ในช่องนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ ความสวยความเดิมคันนี้นะคะ ได้ความเดิมด้วยความที่รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะคะ เข้ามาแล้ววันนี้จะเอามาเสิร์ฟให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไฟด้านหน้านะคะของตัว สองจุดสี่ Plus ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running ค่ะ เอฟ ซี สภาพคมสวยใสเดิมกริบนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูสวยๆเลย แม้กระทั่งทะเบียนนะคะกไก่พพานสองสามเก้าแปดจังหวัดราชบุรี ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ยังเดิมๆอยู่เลย ถ้าใครชอบคันนี้ก็แคปทะเบียนนะคะ แล้วก็ กดเบอร์ด้านล่างโทรหาน้องเจ๊จ๋าคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เอฟ ซี โทรเข้ามา request น้องจ๋าได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูแลเคสเองด้วยตัวเองนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ส่งมอบให้นะคะ ก็คุยกับน้องจ๋าโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน เรามาดูด้านข้างความสวยกันเลยนะคะ ส่วนโฉมนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ได้ยางเนี่ยปี สิบแปด ซึ่งตัวยางเนี่ยติดมากับตัวรถเลยนะ แต่ว่าจ้าจ๋าเนี่ยไม่ให้ลูกค้าเป็นสภาพนี้แน่นอน เราจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ใต้ซุ้มใต้ซุ้มล้อหรือว่าเบ้าโช้คเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จ้าจ๋าไม่ให้ดูนะคะ นี่ความใหม่นะคะ คือใหม่มากนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่าน สาม วันรับรถขับกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ กระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้าไม่หักไม่ชำรุดนะ เอฟ ซี นะ สภาพสวยใหม่นะคะ ที่เปิดประตูโครเมียมนะคะ บันไดทางขึ้น นะคะ สภาพเดิมไม่มีรอยเบียดนะ เอฟ ซี จ้าจ๋าให้ดูรายละเอียดคร่าวๆรอบคันนะคะ แล้วจ้าจ๋าจะให้มาดูในส่วนของ ตัวแคสซี นะคะ แคสซีนะคะ เป็นแคสซีเดิมนะคะ แคสซีไม่มีรอยตอกใหม่ปั๊มใหม่นะ เดิมทั้งเส้นค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่สภาพเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กอลลอยเช่นกันไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะคะ คือรถคันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ พร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ถ้าอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ เพราะว่าตัว สองจุดสี่ E Plus มีไม่กี่คันนะคะ มีแค่สองคันนะคะ ที่เหลือติดจอหมดแล้วนะคะ แต่เหลือคันสีดำมีสองคันยังไม่ติดจอนะคะ ด้านหลังของตัว E Plus เขาจะให้ในส่วนของตัวกล้องถอยนะคะ ซึ่งเป็นกล้องถอยติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สภาพเนี่ยไม่ได้ช้ำไม่แตกหักไม่ชำรุดสูญหายเลยนะคะ เอฟ ซี นะ เนี่ยตัว E โลโก้ชัดเจน liner สภาพใหม่อยู่นะ สภาพ liner คันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ถ้าจ้าจ๋าทำความสะอาดให้เสร็จแล้วนะคะ รับรองว่าสวยกว่าเดิมนะคะ ในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาสะโพกซ้ายสะโพกขวาสภาพเดิมนะ เอฟ ซี เนี่ยคือรายละเอียดตัวรถที่ลูกค้าต้องดูนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดเบอร์โทรเข้ามาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์นะอ่ะเราดูรายละเอียดภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะคะรอบคันนะคะจ้าจ๋าให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ คือรถเนี่ยรอยลักยิ้มก็ไม่มีเลยนี่ขนาดสีดำนะลักยงลักยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพเดิมนะคะ สวยเดิมเจ้าของเดิมก็ถือว่าใช้งานดี ดูแลรักษาดีนะคะ นี่ภายในจ้าจ๋าจะไปนั่งฝั่งฝั่งคนขับให้ดูนะคะสี่ อ่ะ ฝั่งคนขับนะ อ่ะภายในสวยใหม่นะคะ เอฟ ซี แม้กระทั่งตัวเบาะนะคะ คอนโซลด้านหน้า ไม่ช้ำนะ เอฟ ซี คันนี้ไม่แสนหกพันไม่แท้ไม่เดิมไม่คลอ โอ้ยทำไมขึ้นมารีบสตาร์ทพอสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นปั๊บนะคะ เอฟ ซี ภายในใหม่สวยนะคะ ตัวเบาะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ เบาะเดิมเบาะผ้าสวยๆสภาพให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงในส่วนของ ด้านหน้าเนาะ <coughs> นะคะ สภาพด้านหน้าสภาพเดิม ไม่ชำรุดนะคะ เห็นความใหม่เนาะนี่สภาพเดิม ตัวหน้าจอเนระบบแอร์นะคะ หรือรายละเอียดต่างๆนะคะ รวมไปถึงคอนโซลเกียร์ คือใหม่มากค่ะท่านผู้ชมนะคะจะจ๋าจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ แนะนำให้มาที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะ request น้องจ๊ะจ๋ามาได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าพาดูรถเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยด้านหลังกันแล้วไปห้องเครื่องแล้วจะไปต่อนาวาร่ากันนะคะเนาะอ่ะไปดูนี่นะคะ ห้องโดยสารด้านหลัง สภาพเบาะนะคะ คือสวยมาก เอฟ ซี นะคะ เพราะมันใหม่นะคะ เพราะมันใหม่นะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี กลัวว่ารถมันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าจ๊ะจ๋าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะจ๋าขายรถมาสี่ปีแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๊ะจ๋าขายรถมาสี่ปีประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มากกว่าพันกว่าเคสนะคะรถที่เพชรยนต์เกรด A ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้มั่นใจสบายใจหายห่วงได้เลย ขอให้ชอบแล้วก็โทรเข้ามาจองจัดไฟแนนซ์โดยจะซื้อสดนะคะ ได้เลยทุกเงื่อนไข อ่ะ headroom ดูยังอ่ะ headroom สะอาดสะอ้านเนาะนี่สภาพเดิมมาดูเครื่องนะ ห้องเครื่อง ไม่แสนหกพันไม่ใช่แสนหกหมื่นนะแสนหกพัน อ่ะเครื่องยนต์เดิมค่ะ เครื่อง สองจุดสี่ นะ ดูเปรียบเทียบกันถ้าใครระหว่างโตโยต้ากับนาวาร่าเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็ดูคันนี้เปรียบเทียบกันไปได้เลยในคลิปของน้องจ๊ะจ๋านะคะอ่ะดูเครื่องยนต์นะคะ นี่แน่นๆเลย เอฟ ซี ฝาครอบเครื่องนะคะท่อเก็บสายฟงสายไฟรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เนี่ยน้องตากล้องแพนให้เห็นนะคะอ่าลูกค้าทั้งน้องจ๋าพูดไปนะคะ แล้วก็ดูน้องตากล้องแพนกล้องไปตามเลยนะคะ คือรายละเอียดตัวรถเนี่ยนะคะคือมายังไงเราต้องขายแบบนั้นนะคะน็อตเนิร์ดเนี่ยมีไม่มีขยับนะคะตัว รอยทรงรอยซีลหรือ ตัวรายละเอียดอ่าสติ๊กเกอร์นะคะ เนี่ยน็อต ฝั่งขวา นะคะออกตัวรถเร็วกดขาย เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวนะคะจ้าจ๋ารีวิวรถเนี่ยให้เน้นนะคะตัวน็อตเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีรอยขยับแล้วก็เครื่องยนต์กล้าสตาร์ทให้ฟังนะคะแต่งเพจกล้าให้ดูคือรายละเอียดข้อมูลรถทุกคันจ้าจ๋าไม่มีปิดบังหรือว่าบิดเบือนข้อมูลแน่นอนรีวิวตามความจริงเห็นในภาพกับเห็นตัวจริงเหมือนกันทุกอย่างแต่อาจจะมาเจอตัวจริงอาจจะสวยกว่าในกล้องนะอ่ะเราดูนาวาร่าอ่ะเป็นนาวาร่า เราดูรีโว่แล้วนะคะเราก็จะไปดูนาวาร่าฉายาเจ้าพ่อตลาดวายซึ่งเป็นแบรนด์รองอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเหมือนกันนะจริงๆนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นแบรนด์รองที่ขายดีครองครองตลาดของแบรนด์แบรนด์รองนะสำหรับนาวาร่า Black Edition King อ่า Black Black Edition นะคะไม่ใช่ King Cab ตัวนี้จะเป็นสี่ประตูตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้นะคะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนั้นนะคะคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอฟ ซี ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโล ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูก่อนนะคันนี้นะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสอง นะคะ เอฟ ซี ขอโทษทีคันนี้ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสอง นะตัวนั้นได้ E plus ตัวนี้ได้ตัวท็อปสุดราคา ห้าสี่เก้า คันนั้นราคา ห้าหกเก้า สี่ประตูออโต้เหมือนกันแต่ฟังก์ชันที่ต่างกันมากนะคะพูดถึงเรื่องฟังก์ชันนะ นาวาร่าคันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ไมล์ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะสภาพรถเดิมชุดแต่งเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะตัว อี แอล ตัวท็อปนะคะของนาวาร่าจะได้กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาหรือว่ากล้องรอบทิศทางนะคะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยก็ได้เนาะเนี่ยกล้องด้านหน้าหนึ่งจุดเลยเขาจะแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือกล้องหน้านะคะจะซ่อนอยู่ใต้คำว่าโลโก้นิสสันนะคะ โครงสร้างนี้เดิมแน่นอนนะคะ กล้องหน้าและหนึ่งจุดนะคะจุดเด่นสองไฟ multi reflector นะคะไฟ daytime running ให้แล้วไฟตัดหมอกมีให้แล้ว นะคะแล้วในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเราเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ด้านข้างคิ้วซุ้มล้อก็เดิมเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี นะคะมาพร้อมล้อแม็กอลลอยสีดำนะคะได้ขอบสิบแปดนะ เอฟ ซี ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว นะคะดอกยางคันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะคะ บอกเบ้าโช้คก็บอกโช้คต่างๆสภาพเดิมนะคะตรงนี้ลูกค้าดูได้เลยนะคือคุ้มแล้วนะคะคันนี้ไม่หกหมื่นสองนะรีบเลยนะคะ เอฟ ซี รีบเลยมีคันเดียวนะคะมีคันเดียวนะคะกล้องตรงนี้ก็มีอีกนะ มีขวาแล้วก็มีซ้ายด้วยนะคะกล้องนี้มองสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเหมือนตัวกับตัวอ่า Fortuner ของ Legender เลยนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าคิ้วกันสาดติดให้แล้วคันนี้นะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะมาพร้อมกับ ข้างหลังเนี่ยล้อเนี่ยก็ไม่มีรอยเบียดเหมือนกัน นะคะท่านผู้ชมสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ วันนี้จ้าจ๋าเอามารีวิวให้แล้ว เดี๋ยวจ้าจ๋าจะรีวิวคลิปเดียวนะคะ รายละเอียดอาจจะเจาะลึกกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่วันนี้เรามา battle เปรียบเทียบให้ดูว่าสองคันนี้ต่างกันยังไงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ด้านหลังนะคะสติ๊กเกอร์ตัว อี แอล แล้วก็กล้องถอยนี่ กี่มุมหนึ่งสองสามสี่สี่มุมนะคะ ได้หมดเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของ liner กันบ้างอ๋อ liner ตรงนี้นะคะ เราต้องอ๋อนี่ โอ้เขาใส่อันนี้มาให้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ซับแรงเหรอ
อ๋อตัวซับแรงนะคะ อ่า ตัวซับแรงนะคะ นี่คือจุดเด่นนะ ก็ใส่มาก็หลายตังค์จากเจ้าของเดิมนะคะ ตัวสะโพกซ้ายนะคะ สภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ไม่มีการแกะการถอดนะคะ เอฟ ซี นะ ดูชัดๆเลยสวยนะ สวยคันนี้รีบคว้าเลย ถ้าใครอยากได้รีบคว้าเลยแม็ก liner สภาพใหม่ๆนะคะ เอฟ ซี สภาพใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้าน้องจ้าจ๋าสปาให้ลูกค้าแล้วอีกหนึ่งรอบนะ บอกเลยไม่ได้แพ้น้องป้ายแดง เพราะป้ายแดงมีเก้าแสนนะคะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่สภาพลูกค้าได้น้องป้ายแดงเลยนะคะ สภาพเดิมหมดเลยนะ เอฟ ซี แล้วเป็นรถบ้านด้วยจ้าจ๋าขอย้ำว่าเป็นรถบ้าน แล้วไม่แท้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้โกหก ถ้าไม่เชื่อนะคะ โทรมาหาน้องจ้าจ๋าคุยกับน้องจ๋าสายตรงเลยจ้าจ๋าดูแลเช็คเองนะคะ อ่า มาดูในส่วนของตัวด้านข้าง อุ้ยลืมให้ดูนะใต้ซุ้มล้อเนาะ ใต้ซุ้มล้อคันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรใส่กัน อ่า กันกันเขาเรียกว่าอะไรอะซุ้มล้อนะคะ กันโคลนมาให้ด้วย เออนะคะบางบางคันเนี่ยเขาจะโชว์แคสซีนะ แต่คันนี้เขาไม่ได้โชว์แคสซีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายใน อ่ะนะคะ ดูฟังก์ชันภายในนะคะ ให้ดูความใหม่เนาะ สเปคลูกค้าพอรู้เข้าแล้วได้แอร์หลังเบาะหนังนะคะ แล้วก็จุดพิเศษนะคะ ของตัว อี แอล เนี่ยก็คือเนี่ยแหละมันกว้างนะคะ นี่คือความใหม่นะ เอฟ ซี นี่คือความใหม่นะคะ ถ้ามาดูตัวจริงนะคะ รับรองว่าสวยมาก เปิดมากลิ่นหอมยังอยู่เลยนะคะ request น้องจ๊ะจ๋าเข้ามานะ อยากได้คันนี้ request เข้ามาคานเสาบี นี่ไม่ต้องกลัวค่ะ เอฟ ซี จ๊ะจ๋าให้ดูทุกซอกทุกมุม ไม่มีการบิดเบือนข้อมูลค่ะ ที่เปิดอ่าในส่วนของตัวรถนะคะ ที่น้องตะกล้องแพนก็คือให้เห็นความสวยความเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ่าที่เปิดประตูเมื่อกี้ลืมลืมบอกเนาะที่เปิดประตูของทั้งคนขับและข้างคนขับมันจะเป็น Smart Entry อันนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้ว แต่มาดูความหมายต่อนะคะ ไม่สองหมื่นไอ้หกหมื่นสองนี่ความสวยนะคะ คือทำไมจ๊ะจ๋าต้องสตาร์ทไม่สตาร์ทไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์สองมาดูกล้องถอย มาดูกล้องถอยแอร์เย็นๆนะอ่ะนี่กล้องถอยนะคะดูมีกล้องถอยนี่กล้องหลังแล้วก็นี่กล้องซ้ายนะคะ ขวาแล้วก็จะมีกล้องหน้าเราก็จะสามารถปรับได้ปรับตรงไหนเอ่ยมันจะมีให้เราปรับอยู่นะ อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูอีกทีนึงนะ อ่า เป็นบ้านรถเดิมนะ เอฟ ซี นะ เป็นเป็นบ้านรถเดิมนะคะ แล้วก็ไมล์ไม่ให้ดูไม่ได้นะ ไมล์นี่ไมล์แท้นะ เอฟ ซี ไมล์หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะ แล้วก็เราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ใหม่มากคันนี้ใหม่มาก ตัวท็อปนะรีบคว้านะรีบคว้านะ อ่ะไปดูเครื่องยนต์ สอดคล้องสอดคล้อง สอดคล้องกับ ภาพรถแน่นอน นะปีสิบเก้าจุดยี่สิบนะคะคันนี้นะ ปีสิบเก้าจุดยี่สิบแล้วพิเศษกว่านั้นคะดูดีๆ เปิดขึ้นมาเจออะไร เจองูไม่ใช่นะ อ่ะ นี่ไงคะเขาบอกโช้คซับแรงนะ ใส่มาให้แล้ว เออ นี่ เขาใส่มาให้แล้วนะคะ สภาพเดิมๆ ปกติแล้วมันจะเป็นตัวเหล็กค้ำนะแต่นี้คือเจ้าของเดิมเขาติดอ่าโช้คแม้กระทั่งโช้คซับแรงด้านหลัง แล้วก็โช้คฝากระโปรงนะคะ ให้มาทั้งสอง อย่างเลยนะคะเครื่องยนต์ไมล์หกหมื่นสองนะคะสภาพเดิมๆแน่นอนนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยังไม่อยู่ นะคะ ลูกค้าสังเกตเลยจับผิดเลยนะคะจับผิดได้เลยนะก็ต้องแพนให้ดูแล้วนะคะ นี่คือรถเดิมๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยาก จับผิดจุดไหนไม่เดิมนะคะ ลูกค้าวงให้จ้าจ๋าด้วยนะจ้าจ๋าวงให้จ้าจ๋าอ่าลูกค้าวงให้จ้าจ๋าด้วยว่าตรงไหนไม่เดิมนะคะเออถ้าไม่เดิมตรงที่ก็บอกโช้คเนี่ยก็ไม่เถียงนะเพราะว่าก็ติดตั้งมาใหม่ เออนี่สภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนค่ะ ตัวน็อตไม่มีแกะนะ อืมสภาพเดิม นะคะเครื่องยนต์เนี่ยแห้งๆเลย ใหม่มาก ไมล์หกหมื่นสองนะคะ สังเกตเลยที่จ้าจ๋ารีวิวรถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นนาวาร่าจะมีแต่ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นน้อยมากที่จะเจอไมล์หลักแสนนะคะ เพราะว่าเราคัดรถนะ เอฟ ซี ถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเอาสภาพกระหนุกกระลามให้ลูกค้านะ เราก็เอาสภาพดีๆสวยๆมาให้ลูกค้าชมนะคะ เอฟ ซี นะจึงเหมือนกันความร้อนสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ โอเค ลูกค้าได้เห็นทั้งสองคันสองแบบสองรุ่นสองราคากันไปแล้ว ชอบคันไหน กดเบอร์โทรเข้ามาค่ะ เอฟ ซี ชอบคันไหนกดเบอร์โทรจิ้มลิงก์สอบถามทักทาย request น้องจากเข้ามาได้เลย กับสองคัน Revo สองจุดสี่ E Plus ปีสิบแปด Navara Black Edition สองจุดห้า อี แอล Auto ปี สองพันเก้าจุดยี่สิบ ราคาต่างกันแค่ สองหมื่น บาท นะอ่ะกดไลค์กดแชร์ เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็น เอฟ ซี ให้น้องจ้าจ๋าแล้วก็อย่าลืมโทรเข้ามากับรถสองคันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ